สวัสดีค่ะ ชื่อเจนสาริสาวิลเลียมนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็อยากจะมาเป็นคำพยานอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเรื่องของความแสนดีของพระเจ้า การจัดสรรจัดเตรียมของพระเจ้า การปกป้องของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตเจนแล้วก็ครอบครัวของเจนนะคะ ประมาณต้นปีเนาะ สองพันยี่สิบ เราก็รู้ว่าเกิดเหตุการณ์โรคระบาดขึ้นนะคะ โควิด สิบเก้า นะคะ ระบาดทั่วโลกเลย ผู้ติดเชื้อในอังกฤษก็เพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งนะคะ เดือนมีนาคม รัฐบาลของอังกฤษก็เลยประกาศล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้านะคะ รัฐบาลก็ช่วยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่เราได้รับ แต่ว่าที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เจนมีงานรับสอนพิเศษนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ ในการที่ว่าช่วยเหลือคนไทยนะคะ ที่เขาจะสอบในการขอวีซ่าถาวร แล้วก็ขอสัญชาติอังกฤษนะคะ เจนก็ทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ตรงนี้ เป็นติวเตอร์ออนไลน์นะคะ ตอนช่วงนั้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย เพราะว่าผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดนี้ ธุรกิจหลายตัวก็ปิดตัวลง หลายคนนะคะ ตกงาน หลายคนขาดรายได้ บางคนนะคะ ปิดกิจการไปเลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเช่าตึก ไม่สามารถที่จะมีเงินจ่ายพนักงานได้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือก็จริงแต่ก็ไม่ได้ cover ไม่ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทุกๆด้าน ทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องนี้ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ดูแลชีวิตเจน ตอนนั้นเจนก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์รอบโลกเนี่ยลูกเชื่อและมั่นใจในพระองค์ว่าพระองค์จะปกป้องและพระองค์จะดูแลลูก พระองค์จะดูแลลูก ลูกจะปลอดภัย ลูกจะไม่ติดเชื้อ สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ เจนท่องเลย ในความคิดของความเป็นมนุษย์เมื่อเรามองสถานการณ์รอบข้างเนี่ย เราก็บอกว่าโอ้สงสัยรายได้เดือนนี้เราต้องลดลงแน่เลย นักเรียนก็คงจะไม่มาเรียน เพราะว่าเขาก็ต้องเก็บตังค์ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ไม่เป็นไร พระเจ้าจะดูแลเรา เราจะมีรายได้เข้ามามากพอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้าน ที่จะจ่ายค่าบิลต่างๆ รวมถึงส่งไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ของเรา ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ประเทศไทย เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าลูกเชื่อและวางใจว่าพระองค์จะดูแลเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน พระองค์เจ้าข้า ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไง พระองค์จะให้ลูกมี มากพอที่จะดูแล ครอบครัวได้ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์ ปรากฏว่า ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะคะ จนถึงตอนนี้ พระเจ้านะคะ อวยพรกิจการของเจนนะคะ การสอนออนไลน์ รายได้มากกว่าตอนที่ไม่มีโควิด สองถึงสาม เท่าเลยค่ะ สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ แบบขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่พระเจ้าดูแลคนของพระองค์จริงๆ พระองค์ไม่เคย ผิดคำสัญญาที่พระองค์มีต่อ บุตรของพระองค์ที่พระองค์มีต่อประชากรของพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นคำพยานนี้จะมาหนุนใจพี่น้องนะคะว่าพระเจ้าดูแลพี่น้องอยู่ ขอแค่พี่น้องเชื่อและวางใจในพระองค์นะคะ ไม่ว่าพี่น้องจะเจอสถานการณ์แบบไหนอยู่นะคะ พระเจ้าจะทรงดูแล พระเจ้าจะทรงอุ้มชู พระเจ้าจะทรงยกพี่น้องขึ้นให้เป็นหัวไม่เป็นหาง พระเจ้าจะทรงอวยพรพี่น้องให้ขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง พระพรของพระเจ้าจะติดตามพี่น้อง ขอแค่พี่น้องเชื่อและวางใจในพระองค์ แล้วเราประกาศออกมาค่ะ ประกาศพระสัญญาของพระองค์ ประกาศ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์ออกมาย้ำเตือนกับตัวเราเองให้ตัวเราเองมีความหนักแน่นในความเชื่อของเราไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไงเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่ได้รับผลกระทบด้านจิตวิญญาณของเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดแล้วพระองค์ก็จะทำตามพระสัญญาของพระองค์แน่นอนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้คำพยานนี้นะคะหนุนใจพี่น้องทุกคนขอให้พี่น้องทุกคนนะคะเข้มแข็งในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสวัสดีค่ะ แมทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกท่านที่ขอต่อพระองค์